พี่น้อง มาฮอดก็ไปแบบมาราธอนมาก สุดจะมาราธอนเลย ถอดรองเท้าก็ไม่ไหว เหนื่อย ว่าสิบ่ซื้อกับข้าวมา แต่พอดีข้างๆ โรงแรมนะคะ มีร้านอาหารกรีน แบบร้านคีโตนะคะ ร้านอาหารสำหรับสุขภาพและราคาบ่แพงนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะมารีวิวให้ฟังให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แม่น้อยซื้อมา เดี๋ยวมีให้ดู ว่าจะไม่ซื้อเพราะว่าของกินตัวเองเมื่อกลางวันก็กินไม่หมด หว่างเว็นนี่ก็เหลือสลัดนะคะ บ่หมดก็เอามานำ เสียดาย เพราะว่าเป็นสลัดอันคีโตคือกัน แต่ว่าคนละร้าน แล้วก็มีของพ่อใหญ่ เดี๋ยวสิใส่ตู้เย็นไว้ก่อน บ่แม่นของพ่อใหญ่ ของแม่น้อยนี่แหละ แต่ว่าพ่อใหญ่ซอยแพ็คให้ เดี๋ยวสิใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ เขายังบ่กินนะคะ เก็บถุงไว้ก็ได้ใส่ เดี๋ยวแม่น้อยให้เบิ่งข้างหน้าของร้านอาหารเนาะ สักครู่ เนี่ย แม่น้อยซื้อเป็นซุปเนาะค่ะ เป็นซุป เดี๋ยวมาดูว่าซุปอะไร สิกินทั้งสองเลยแหละ แต่ว่ามื้อแลงสิกินเป็นสลัด เมื่อกี้นี่เห็นซุปก็เลยคิดอยาก เพราะว่าพี่น้องเอ้ย น้ำมูกน้ำตาไหลมาแล้ว ตื่นตั้งแต่ตี 4 ยังบ่ได้พักผ่อน เดินทางมาก็ไกล สุดแสนจะเหนื่อยมาก อากาศก็เย็น -8 นี่คือเครื่องดื่ม ถุงเขาก็จะเก็บไว้เพื่อเขาได้ซื้อของ เขาก็จะใส่เนาะ อันนี้เป็นซุป อันนี้จะเป็น ลืมไป ลืมชื่อ เดี๋ยว ฟุงต้า ฟุนต้า มันสิมีเมนูแบบนี้เลย ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็สิมี เฮาสิเอาเนื้อหยัง โปรตีนนะ แล้วเขาก็สิเขียนบอกว่ากี่แคลอรี่ กี่แคลอรี่ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นของอาหารแบบคีโต คีโตนะ อาหารคีโตเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ เอ๊ะ แม่น้อยหากระดาษทิชชู่บ่เจอในห้อง มันต้องอยู่หม่องไหนหม่องหนึ่ง เดี๋ยวก่อน แม่น้อยสั่งเป็นตัวนี้นะคะ แม่น้อยสั่งเป็น เดี๋ยวเด้อ มันสิชื่อว่าซุป ซุป ซุป อยู่หม่องใด ห่วย อย่าว่าบ่มีเด้อ งึดหลายเด้อบัดนี้ อ๋อ นี่แม่น้อยสั่งเป็นฟุลกิซุปเนาะ 99 โครน ก็สิมี grønnsak ก็คือผักสีเขียวทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีคีนัว มีอิหยังนะ หน่อไม้ฝรั่ง บรอกโคลี แล้วก็มีกะหล่ำแดง แล้วก็มีเซเลอรี่ ก็คล้ายๆ ผักชีฝรั่งเนาะค่ะ แล้วก็ Morot ก็แครอท <laughs> แล้วก็ต้นหอม หอมคล้ายๆ หอมญี่ปุ่นนะคะ ปั่นใส่กันนะคะ ปั่นใส่กัน กินเบิดนี่สิมีโปรตีนแค่ 170 แคลอรี่นะคะ คาร์โบไฮเดรตบ่มีนะคะ แล้วโปรตีนที่แม่น้อยเลือก แม่น้อยเลือกเป็นลักซ์ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาเฮ็ดอย่างดีเลย มีซุปมีหยังให้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งด้านหน้ากันนะคะ คล้ายๆ ข้าวต้มนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะ ด้านหน้าค่ะ เป็นคล้ายๆ ข้าวต้มเนาะ ซุปนะ มันจะเป็นน้ำซุปมา แล้วก็แม่น้อยก็ใส่เป็นปลาลักนะคะ มีหมูมีไก่นะคะในนี้ เดี๋ยว แล้วก็แถมน้ำนำนะคะ แถมน้ำด้วย ราคา 99 โครนค่ะ ราคาบ่แพงนะคะ นี่ค่ะ ติดอ่างละ บ่ได้นอนตี 4 สิมีหมู มีไก่ มีกุ้ง มีปลาลัก มีเต้าหู้นะคะ แล้วฟาลาเฟียน ฟาลาเฟียนนี่แม่น้อยบ่ฮู้ว่าฟาลาเฟียนนี่มันจะเป็นพวกผักต่างๆ รวมกันเนาะ แม่น้อยคิดว่านะ เนี่ย อาหารเขาบ่แพงนะคะ <clears throat> 109 99 จั่งซี้ บ่แพงค่ะ อยู่ข้างโรงแรมเลยค่ะ เดินออกไปก็แม่นเลยนะคะ มื้ออื่นแม่น้อยก็อาจสิไปกินอาหารเที่ยงอยู่ร้านนี้เนาะ เพราะว่ามันสะดวกต่อแม่น้อยบ่ล่ะ ก็สิได้อาศัยอยู่สองสามคาบพุ้นละ มื้อนี้ก็สิได้กิน มื้อนี้ก็กินเป็นอาหารแลงมามื้อแรก มื้ออื่นก็สิเป็นร้านนี้แหละค่ะ ตอนเที่ยงเนาะ ข้างโรงแรม เพราะว่าแม่น้อยก็เรียนในนี่เนาะ มันง่ายต่อแม่น้อย ตอนแรกคิดว่ามันสิลำบากในการหาอาหารกิน ถ้ากินแต่สลัดก็บ่ไหวเนาะ ก็เลยโอเค บ่เว้าหลาย ซิมบาดนี้ เรามาชิมซุปกัน โอ้ย รสชาติถูกปากเฮาพี่น้อง แซ่บมีแฮง ส่ำกันกับเฮาต้มกินเองนั่นแหละ แซ่บนัว รสชาติได้เลย บ่แม่นท้องได้ เสือมันพองพี่น้อง มันก็สิมีแต่ผัก ทีแรกแม่น้อยนึกว่าเขาสิปั่นรวม อันนี้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ โอเคเลย แต่ว่าน้ำซุปนัวมาก นัวอีหลี แพ็คให้อย่างดีพร้อม ทีแรกคิดยากว่าสิกินจั่งใดน้อ กินนั่นกินนี่ เพราะว่าคันเฮากินอาหารแบบว่าเฮาระวังตัวเจ้าของแล้ว คันเฮาไปกินกระโดดปุ๊บ ห่วย จ่อยลงหรือว่าเสื้อมันโตใหญ่ พี่น้อง เลิศพี่น้อง เลิศ อื้อหือ เหมาะขนาด ข้างล่าง ตรงอันเคาน์เตอร์ ทางเข้ามา มันก็สิเช็คอิน เป็นบาร์ขนาดใหญ่เลยพี่น้อง ยิ่งมื้อนี้แม่น้อยมาวันศุกร์ โอ้ย คนเต็ม มีทั้งสปา มีทั้งสระว่ายน้ำ มีทั้งนวดมาสซาจ มีทั้งโรงเรียนอยู่นี่ มีทั้งยิม แต่ว่าคนมาสปาหลายหลาย แม่น้อยอยากลองอยู่ หากบ่ได้ถาม เดี๋ยวมื้ออื่นก่อนขึ้นไปเรียนก่อน เอาลงไปเรียนก่อน เดี๋ยวแม่น้อยลงไปเรียน แม่น้อยสิถามเบิ่งว่าชั่วโมงเท่าไหร่ เทื่อแม่เน่อยากลองเนาะ หลายคักพี่น้อง พุ้นน่ะ เอาจริงๆ เนี่ย คันมันมีไมโครเวฟอยู่นี่เนี่ย ข้อยสิพักยกได้นี่ไว้กินมื้ออื่นพุ้นเด้ หลายแล้วก็แซ่บ บ่เลี่ยน คือถืกปากคนไทยเลย รสชาติโอเคมาก เอาไปซะ เอามาสลัดข่อยหอบขึ้นมาไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยง สิกินบ่ล่ะ ส่ำนี้ก็อิ่มแล้ว เดี๋ยวก็สิอาบน้ำ เอกเขนกพักผ่อน บ่หมดพี่น้อง บ่หมด อิ่มแล้ว กินได้อีกคาบหนึ่งดีเด้ นี่ข้างใต้มีแต่ปลา สุดยอด เบิดเท่านั้น มึงแน่ อันนี้ก็คีโตคือกัน แม่ต่ายสั่งให้ เป็นธัญพืชนะคะ สลัดธัญพืช อันนี้ก็กำลังแซ่บ อันนี้เนี่ยสิเป็นโปรตีนจากไก่จ้ะ ไก่ต้ม แล้วก็สลัด โอ้ย ฟังเสียงเอิ่มโลด อิ่มคัก พี่น้องอย่าลืมคิดเด้อว่าเฮากินของแบบนี้ เกี่ยวกับพวกธัญพืชเนี่ย มันสิแน่นท้อง สิอิ่มไวค่ะ ชากาแฟมีฟรี น้ำต้มได้ฟรี เอาละค่ะ แล้วก็ถ่ายเบิ่งเนาะว่า มาสต็อกโฮล์มเทื่อแรกคิดว่าสิหาของกินยากสำหรับเจ้าของกินสุขภาพ โอ้ย บังเอิญโรงแรมก็จะแม่นเหมาะ ติดร้านอาหารคลีนพอดีนะคะ ไปก่อนนะคะ รักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ